ในกระเป๋าเพื่อนเอิญอะ
อะไรอีกอะ
มีฟอยล์
เอาย่างปลาค่ะ
อ๋อแม่เขาทำปลาเผาขายไอ้นี่จะใส่ร้ายเพื่อนตลอดนะชัดชัยเนี่ย
ปลาเผาฟอยล์แผ่นมีไม่เกินสามนิ้วเลยครับ
ปลาปลาหางนกยุงครับปลาหางนกยุงครับ
เนี่ย
คนที่ไหนกินปลาหางนกยูง
เอ อเอิญนี่นะเป็นเด็กที่มีไหวพริบดีมากเลยนะมาอยู่โรงเรียนประจำที่นี่เลยไหม
คนบ้าอะไรเผาป่าลูกยุง
เออไอ้นี่มันเป็นปัญหาเยี่ยๆต้องนั่งใกล้ๆแล้วไอ้จัด
หนูมีหนูมีลูกพี่นะ
นะ
ลูกพี่หนู
อ้าวครูถามว่าเคยมีความฝันไหม
หนูเคยฝันครับ
อ่า
ฝันเห็นสองตัวตรงๆครับ
สองตัวตรง
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมดีเลยเดี๋ยวเย็นนี้ครูฝากซื้อลอตเตอรี่สองใบนั่นมันหวยหวยหวย มึงนี่ไม่ตบไม่ตีไม่ดีกันขึ้นนะเนี่ยฮะไม่ใช่หวยสิความฝันว่าโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร
ครับผมอยากเป็นเภสัชครับ
โอ้เป็นเภสัชโรงพยาบาลเหรอ
จัดยาตามชุมชนครับ
ยาอะไรลูกเอิญพูดดีๆ
ก็คลินิกอนามัยอะไรเงี้ยครู
อ๋อ เออเออลูกเอิญดีมากเลยเอาลูกหลังล่ะ
อยากรับราชการครับ
อุ้ยเป็นครูหรือตำรวจ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ครับ
เออ แล้วรับราชการยังไงอะ
ขับรถข้าราชการรับราชการครับข้าราชการรับราชการครับ
ลูกหลังเอาดีๆตกใจครูเหรอ
ครูถือไม้ครับ
ไม่ตีไม่ตีใครทำดีครูไม่ตีอ๋อขับมอเตอร์ไซค์วินตอนเช้าก็ไปส่ง
ครับ
แล้วตอนเย็นก็ไปรับข้าราชการ
ครับ
นี่ความคิดของเด็กๆเออน่ารักทุกคนเลยอยากมีลูกน่ารักอย่างนี้ไหม
อยากมีครับครู
ไปนอนกับครูสักคืน เอาบริบูรณ์ล่ะลูก